Superstar Kendall really struts to the beat of the song she sings.
Superstar, strutting down to see you.
Superstar Kendall is here.
Hi guys, this is me Vritney Hilson. So welcome back to my channel. ทุกคนคะวันนี้เนี่ยวีแต่งตัวลุคเดียวกับลุคแรกที่วีลงคลิปในช่อง Vritney Hilson นะคะทุกคนก็คือคลิปที่วีลงคลิปรีวิวฟีโรเน่นั่นเองนะคะทุกคน ต้องขอบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยที่วีแต่งชุดมาเหมือนกับคลิปแรกที่วีลงรีวิวฟีโรเน่ครั้งแรกเนี่ยมีความแตกต่างทุกคน การแต่งหน้าที่ดีขึ้น ผิวที่ดีขึ้นความละมุนขึ้น ไม่ใช่แค่วีนะคะที่เปลี่ยนทางฟีโรเน่เขาก็เปลี่ยนเป็น PHERONE Plus นะคะทุกคน วันนี้เนี่ยตาม title คลิปบอกเลยนะคะทุกคนวีจะมาบอกความแตกต่างนะคะระหว่าง PHERONE Plus กับฟีโรเน่ธรรมดาที่วีเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะฟีโรเน่กับ PHERONE Plus เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะทุกคนจากรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยมันต่างกันยังไงมีอะไรแตกต่างบ้าง วันนี้เนี่ยวีลอง take มาทั้ง 2 ตัวแล้ววีจะมาบอกความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 แบบนะคะทุกคนว่ามันต่างกันยังไงนะคะทุกคน อ่ะวีต้องขอพูดก่อนเคลียร์ข้อสงสัยกันก่อนทุกคน PHERONE Plus นะคะทุกคนผู้ชายผู้หญิงทุกเพศคือสามารถ take ฮอร์โมนของ PHERONE Plus ได้นะคะทุกคนเพราะว่านอกจากเป็นฮอร์โมนแล้วเนี่ยเขาเป็นอาหารของผิวด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาใส่สารสกัดมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะที่ทำมาจากโปรตีนของถั่วเหลืองหรือตังกุยนะคะรุ่นนี้เนี่ย PHERONE Plus เขาใส่มาคูณ 2 เลย นอกเหนือไปจากนั้นอย่างที่วีบอกเนาะเขาเป็นอาหารของผิวด้วย เขาก็ใส่ความเป็น zinc ความเป็นคอลลาเจน วิตามินต่างๆ ซึ่งล้วนหมดแล้วเนี่ยเป็นอาหารที่ผิวต้องการนะทุกคน ต่อมานะคะทุกคนวีจะขอมาพูดถึงผลลัพธ์นะคะ ทุกคนว่ามันแตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงนะคะทุกคน ส่วนตัวเนี่ยวีต้องขอบอกก่อนเลยว่าวี take มาทั้ง 2 รุ่นแล้ว แต่พอมา take PHERONE Plus เนี่ยวีรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยคือ boost ไวมากๆ บอกก่อนเลยว่าวีเป็นคนที่แบบทำงานหน้ากล้องเยอะมากๆ ไม่ว่าจะทำ YouTube Content ไลฟ์สดหรือว่าทำงานที่แบบ คิดคอนเทนต์คือมันต้องผ่านไฟอะไรเงี้ยวีเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันนะ 7 วันอะแต่งไปแล้ว 6 วัน PHERONE Plus เนี่ยเหมือนหน้ามันได้มา cool down ทุกคนมันกลับมา fresh ขึ้น และที่สำคัญนะทุกคนหน้ามันไม่โทรมนะคะทุกคนสุดท้ายนะคะสาวประเภท2หลายคนนะคงอยากจะรู้ว่า take ฮอร์โมนของ PHERONE Plus เนี่ยได้ผลเรื่องความละมุนสมชื่อไหมนะคะทุกคน ต้องบอกเลยว่าวีเนี่ย take มาทั้ง 2 รุ่นแล้วนะทุกคน รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยวีรู้สึกว่ามันจะตอบโจทย์เรื่องอาหารผิวทำให้เราไม่โทรมทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้น พอมา take PHERONE Plus นะคะทุกคนวีรู้สึกได้เลยว่าละมุนขึ้นทำให้เรามีความ soft มากขึ้น ทุกคนวันนี้วีแต่งตัวลุคเดียวกับลุคแรกที่วีรีวิวฟีโรเน่รุ่นแรกไป รู้สึกได้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากๆ คือแบบหลายคนเนี่ยถามวีมาเยอะมากๆว่ากินแล้วเนี่ยละมุนขึ้นไหมกินแล้ว soft ไหมเรื่องผิวเนี่ยเราเห็นได้ชัดอยู่แล้วหน้าไม่โทรมผิวที่ดีขึ้น สิวที่เคยมีก็หายไป เรื่องความละมุนขึ้น อันนี้วีพูดตรงๆเลยนะ มันให้ความละมุนมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนสำหรับ PHERONE Plus เนาะฮอร์โมนเนี่ยมันทุกรุ่นเนี่ยมันขึ้นกับเวลาต่อให้เราแบบ take ฮอร์โมนรุ่นไหนนะแต่ว่าเราไม่สม่ำเสมอกับมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลให้เราละมุนขึ้น แต่พอวีมา take ของ PHERONE Plus เนี่ยแล้ววีให้เวลากับมันวีรู้สึกได้เลยว่านอกจากผิวเนี่ยที่วีรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นอยู่แล้วเนี่ยมันดีขึ้นมากขึ้น แล้วก็ความละมุนเนี่ยความ soft ทุกคนมันมีมากขึ้น หนวดที่เคยขึ้นแบบเมื่อก่อนอ่ะพอรุ่นเก่าอ่ะวีก็ยังพอมีหนวดนะต่อให้วี take เป็นเดือนอ่ะแต่พอมา take PHERONE Plus น่ะมันบางลงมันไม่ได้หายไปแต่ว่ามันบางลงทุกคนมันแบบมันบางแบบอย่างเห็นได้ชัดอะขนขาที่มันเคยหนามันก็แบบบางลงทุกคนพอ take แบบเป็นระยะเวลา ซึ่งวี take ประมาณ 2-3 เดือนนะคะทุกคนถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนขนาดนี้นะคะทุกคน มาสรุปกันเลยดีกว่า PHERONE Plus แตกต่างจากรุ่นเก่ายังไง อย่างที่วีบอกสารสกัดผลลัพธ์เปลี่ยนมากๆ สารสกัดที่คูณ 2 มากขึ้นไม่ว่าเป็นสารสกัดจากโปรตีนของถั่วเหลืองนะคะหรือว่าตังกุยเนาะเขาให้คูณ 2 เลย ที่สำคัญผลลัพธ์เนี่ยเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดมากๆ จากคนที่เคย take ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยผลลัพธ์ของ PHERONE Plus คือตอบโจทย์และเห็นได้ชัดกว่ารุ่นเก่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานผิวที่ดีขึ้นทุกคนผิววีคือดีขึ้นมากๆ คือวีพอแต่งหน้าอย่างที่บอกนะแต่งหน้าเยอะมากๆ แต่พอมา take ฮอร์โมนของ PHERONE Plus เนี่ยมันไวขึ้นมากๆ คือมันแบบเหมือนเป็นการที่แบบผิวหน้าต่อให้เรานอนดึกแค่ไหนหน้าก็ไม่โทรมอะทุกคน ต่อมาความละมุนนะคะ สรุปเลยละมุนมากขึ้นไหมสำหรับวีนะละมุนมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน ถ้าใครอยากรู้ว่าเมื่อก่อนวีเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววีจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ เราเองน่ะจะไม่รู้หรอกว่าเราอะละมุนมากขึ้นน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่จะการันตีได้อะคือระยะเวลาทุกคนวีกลับไปย้อนดูคลิปตัวเองเมื่อก่อนอะมันแตกต่างมากเลยนะเหมือนแบบ มันความละมุนมันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน แล้วก็คนรอบตัวคนรอบข้างเพื่อนญาติๆเนี่ยก็ทักมากขึ้นว่าทำไมช่วงนี้ดูหวานขึ้นดูละมุนดู soft ขึ้น เพื่อนก็ถามมาเยอะคนก็ถามมาเยอะ inbox มาเยอะมากเลยว่าช่วงนี้วี take ฮอร์โมนของอะไรนะคะคนก็วันนี้นะคะก็ทำคลิปบอกมาแล้วนะคะ ตอบหมดทุกอย่างว่าวันนี้นะคะสรุปเลยว่าวีใช้ฮอร์โมนของ PHERONE Plus อยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนมาพูดถึงราคาดีกว่านะคะทุกคน 1 กล่องเล็กนะคะมี 10 แคปซูลในราคา 319 บาท หรือว่ากล่องใหญ่นะคะทุกคนมาในทั้งหมด 30 แคปซูลในราคา 890 บาทนะคะทุกคน วิธีการกินนะคะก็วีแนะนำนะคะสำหรับสาวเพศ2เนาะวีแนะนำกิน 2 เม็ดก่อนนอนนะคะทุกคนแต่ว่าสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ที่ต้องการแค่ดูแลเรื่องผิวพรรณเนี่ยวีแนะนำกินวันละ 1 เม็ดนะคะ ก่อนนอนหรือว่าตอนท้องว่างนะคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆเพื่อนๆหลายคนเนาะที่แบบจะ take ฮอร์โมน PHERONE Plus ดีไหม PHERONE Plus ดียังไง แตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงนะทุกคน ส่วนตัวนะคะใช้ทั้ง 2 รุ่นแล้ว รู้สึกยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงวีเล่าหมดแล้วนะทุกคนก็ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะทุกคนไว้วีจะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน Okay guys, so if you like this video, so don't forget to like and subscribe my channel. See you next video. Adios.
Audio Jungle.